หนิมคนึงพิมพ์ชวนแฟนคลับทำบุญใหญ่ ลุยงานใหม่ทุ่มหมดหน้าตัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่โสดป้ายแดง แม้ว่าหัวใจจะยังว่างสำหรับสาวเจ้าเสน่ห์อย่างหนิมคนึงพิมพ์ก็ไม่หวั่นไร้กังวล เจ้าตัวเผยว่ามีเพื่อนๆเป็นกำลังใจไม่เหงาแน่นอน และขอเดินหน้าลุยทำงานเพลง ละครและภาพยนตร์ ที่จะมีมาฝากแฟนๆให้ได้ติดตามชมกันในปีนี้และที่สำคัญเจ้าตัวยังขอชวนแฟนๆทำบุญร่วมกัน พร้อมชมมินิคอนเสิร์ตจากสาวหนิม และเพื่อนๆศิลปินจาก True Fantasia โดยหนิมกล่าวว่า ช่วงนี้ก็ขอลุยงานทำเพลงซิงเกิลใหม่ ซึ่งใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เป็นเพลงสนุกๆ ก็จะเปลี่ยนลุคจากที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะ น่าจะถูกใจแฟนๆ อยากให้ลองติดตามกันพร้อมปีนี้จะมีผลงานแสดงให้แฟนๆได้ชมกันเป็นครั้งแรกในงานภาพยนตร์ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสได้ทำงานในหลายๆสาขา เราก็จะขอพิสูจน์พร้อมทั้งพัฒนาความสามารถของตัวเอง ก็ขอลุยอย่างเต็มที่ให้ออกมาดีที่สุด นอกจากเรื่องงานแล้วที่สำคัญ สาวหนิมขอมาบอกบุญให้แฟนๆ ทางหนิมก็จัดงานทอดผ้าป่าสามัคคีซื้อที่ดิน อยากเชิญชวนทุกท่าน ร่วมกันทำบุญตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยจะนำไปถวายวัดสันติการาม อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย พร้อมจะมีมินิคอนเสิร์ตจากหนิม และน้องๆศิลปินในลูกทุ่ง True Fantasia อาทิ แพลวจีรวรรณ ไทยวัชรินทร์ และน้องใหม่จักรจันทร์ AF11 นอกจากการทำบุญร่วมกันแล้ว อยากเชิญชวนมาร่วมสนุกไปกับพวกเรากันได้ในวันที่ 7-8 มีนาคมนี้ อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย หรือผู้ที่ไม่สามารถเดินทางไปด้วยได้ สามารถร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงเทพ หมายเลขบัญชี 1984 692 028 นางสาวคนึงพิมพ์ ธนพิชากร หรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมยอดบริจาคได้ทางแฟนเพจหนิมคนึงพิมพ์ สวยและยังใจบุญอีกนะคะ สถานีไทยๆ ขอให้ผลบุญที่สาวหนิมได้ทำ ส่งผลให้ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นเรื่องราวดีๆ ที่น่าชื่นชมและบอกต่อ เมื่อมีโอกาสแล้วตอบแทนคืนกลับสู่สังคม ใครทำบุญเรียนเชิญได้เลยจ้า แคทอาทิตยา พลิกแนวมาร้องเพลงช้า อยู่ก็ลำบาก จากก็เจ็บปวด นักร้องลูกทุ่งสาวสวยแคทอาทิตยา หลังจากปล่อยเพลงเร็ว ขอโทษโสดค่ะ ออกมาให้ได้ฟังแล้ว ตอนนี้กระแสเริ่มดี MV มีคนเข้าไปดูใน YouTube ไม่น้อยเหมือนกัน ตอนนี้ทางค่ายต้นสังกัด Go Master Media เลยไม่รอช้า ขอปล่อยเพลงซึ้งๆ ออกมาให้ได้ฟังกันอีกเพลงชื่อว่า อยู่ก็ลำบากจากก็เจ็บปวด โดยน้องแคทร่วมแสดงในเพลงนี้ด้วย เจ้าตัวบอกว่าส่วนใหญ่เวลาแคทไปแสดงโชว์ร้องเพลงก็จะเน้นเพลงสนุกๆเป็นหลัก เพราะว่าแฟนเพลงจะชอบ จนมีหลายคนสงสัยว่าเวลาร้องเพลงช้าจะเป็นยังไง ก็คงต้องฝากแฟนเพลงช่วยติชมกันด้วยค่ะ เพลงช้าเพลงนี้เนื้อหารับรอง โดนใจกับคนในยุคปัจจุบันที่แคทเชื่อว่าต้องมีหลายคนเจอกับปัญหาแบบเพลงนี้ ได้น้องแอนธิดารัตน์และหนุ่มแบงค์พัชระมาร่วมเล่น MV ด้วย และแคทก็ร่วมแสดงด้วยค่ะ ตอนแสดงก็มีเขินๆเหมือนกัน แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี อยากให้ลองฟังและลองชมกันทางรายการทีวี และทาง YouTube ฝากผลงานเพลงของแคทอทิตยาด้วยนะคะ สาวแคทออนส่งท้าย
แคท แอนขอโทษ
จะอยู่ก็ลำบากจะจากก็เจ็บปวดเจ็บปวดที่ยังรักความหวังคิดไปไกลอีกใจก็คิดตัดไม่อยากแย่งของใครเมื่อขอก็จะให้ไม่อยากทำร้ายใครยอมปวดร้าว